ครับ
โอเคครับ พูดดังๆหน่อยนะ
กุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัยครับ
แน่ สุดยอดจริงๆครับในวันนี้เช็คบิลรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ
ครับผม
เพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับวันนี้เจอกับคู่ต่อสู้ที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหประกบมาแล้วยักษ์ชัดๆเลยกุหลาบดำมองยังไง
ก็อ่าเหมือนที่เขาว่าเลยครับ เพราะว่าพอเจอตัวจริงแล้วใหญ่ครับ ใหญ่แล้วก็พี่เขาก็สูงด้วยครับ
อ่าฮะประกบมาที่แรกหนักใจไหม
ก็ไม่ครับไม่ครับ เพราะว่าผมอ่าคือโปรโมเตอร์ประกบเจอใครผมก็ต่อยหมดครับ
ใหญ่กว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะฮะวางแผนยังไงในการเจอกับมวยที่ใหญ่กว่า
ก็ต้นๆผมกะดูเชิงก่อนครับว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนครับ
อือหือแล้วก็เขาก็เดินหาเข้าหาเรา
ใช่ครับ
นะ
คือพอได้จังหวะผมเอาเลยครับ เพราะว่าถ้าผมต่อยพร่ำเพรื่อผมจะเหนื่อยเพราะว่าแรงปะทะมันมันต่างกันนะครับ
โอ้แสดงว่าก็ตั้งใจว่าจะเช็คบิลอยู่แล้วให้ให้มันไวที่สุด
ใช่ครับ ถ้าได้โอกาสก็คือเอาเลยอะครับ
นะฮะแล้วก็หมัดต่อยต่อยเปรี้ยงออกไปนี่เขามีอาการ
ใช่ครับ เมาเปแล้วก็ลงไปให้กรรมการนับก่อนครับ
อ่าฮะตอนนั้นคิดว่าไงบ้างไม่น่ารอดแน่นอน
อ่ากะว่ายังไงก็โดนอีกครับ ถ้าขึ้นมาก็โดนอีกแน่นอน
อ่าฮะแล้วก็เป็นในกรรมการก็ตัดสินใจเรียบร้อยไป
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ก็ถือว่ารวดเร็วตามความต้องการที่ที่หวังเอาไว้
ครับ
และที่สำคัญก็คือวันนี้ได้โบนัสด้วย
ใช่ครับ
ได้โบนัสมาครั้งกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
ครับ
สองครั้งก็ล่อไปเจ็ดแสนแล้ว
ครับ
ค่ายน่าจะเสร็จนะ
อ่าไฟเนี้ยน่าจะเสร็จสมบูรณ์ครับ
อือหือค่ายของเราตอนนี้เล่าให้ฟังนิดนึงเป็นไงบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ก็คือประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
มีนักมวยในการดูแลกี่คนละ
อ่ามีแต่พวกเด็กน้อยครับ เพราะว่าผมจะทำพวกอ่าต้นกล้าครับ ต้นกล้ามวยไทยอะครับ ปลูกฝังให้เขาครับ เพื่อเพื่อภายภาคหน้าเขาโตไปเขาจะได้มีอาชีพในการดำรงชีวิตของเขาอะครับ
ใช่แล้วนะครับก็สไตล์การชกของกุหลาบดำหลายๆคนบอกว่ามันน่าที่จะถึงเวลาขึ้นวันใหญ่หรือยังมองไงฮะ
ก็อ่าตรงนี้แล้วแต่ดุลพินิจของอ่าบอสครับ ถ้าบอสว่าถึงผมก็พร้อมที่จะไปต่อยครับ
อืมนะครับแล้วแต่บอสว่างั้นเถอะนะฮะ
ครับผม
น้ำหนักตัวเป็นไงบ้างฮะ
อ่าไฟต์นี้ต่อยน้อยกว่าไฟต์ที่แล้วครับ ปกติผมจะต่อยอยู่ในรุ่น ร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ครับ ไฟต์นี้ต่อย ร้อยสี่สิบสี่ ครับ
กำลังดีหรือว่ายังไงฮะ
ก็พอดีพอดีครับ
ก็ไม่ไม่ถือว่าลดอะไรมากมายนะ
ครับ
ครับผมนะฮะมองคู่ต่อสู้ในไฟต์ต่อไปถ้าเป็นไปได้อยากเจอใคร
อ่าตรงนี้ยังยังยังไม่อยากเจอใครครับ แล้วแต่แล้วแต่บอสดีกว่าครับ ว่าบอสจะจัดเจอใครผมผมต่อยหมดครับ ผมไม่ไม่เลือกคู่ชกอยู่แล้ว
อืมช่วงนี้จะเห็นว่ากุหลาบดำนี่จะเน้นไปในการชกมวยสามยกซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ มันมันมันเหมือนทางของเราอะครับสามยกอะ
นะฮะ
เพราะว่ามันเป็นนวมเล็กด้วย แล้วเราก็เป็นมวยหมัดด้วยอะครับ
น่ะนั่นน่ะสิห้ายกนี่คนเลยบ่นคิดถึงว่าเอ๊ะกุหลาบดำไปต่อยห้ายกแล้วเหรอ
อ่าถ้ามีโอกาสก็ กลับไปแน่นอนครับ
นะนะแต่แฟนมวยห้ายกก็สบายใจได้มีแน่นอน
ใช่ครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งลืมกันครับอ่าถ้ามีโอกาสได้ไปโชว์ห้ายกแน่นอนครับ
พูดถึงหลังๆนี่เราชนะน็อกติดๆกันเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นกับเราครับเราเริ่มมั่นใจขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรครับ
อ่าเราเราเริ่มจับทางได้ครับเพราะว่าในในการต่อยนวมเล็กอ่ะเราเราเราเริ่มจับทางได้แล้วก็รู้จังหวะออกหมัดอะครับ
โอ้พอจะบอกเคล็ดลับการออกหมัดหรือจังหวะพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหม
อ่านวมเล็กอะครับคือขอแค่ออกให้โดนนะครับยังไงก็หล่นครับเพราะว่ามันมันมันเป็นนวมเล็กมันไม่เหมือนนวมใหญ่ครับที่ต้องใช้แรงหน่อย
อืม
แสดงว่าเรามั่นใจพลังหมัดของเรา
อ่าใช่ครับตรงนี้เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเลยครับเพราะว่าได้ได้ต่อยได้ต่อยนับต่อยหลับก็รู้สึกอ่ามีมีพละกำลังขึ้นมาครับ
เฮ้ยถามย้อนไปหน่อยครับเวลาจังหวะที่เขียวโดนโดนเขาบ้างเนี่ยเป็นไงครับมันมันหนักมันแรงไหม
อ่ามันมันมันก็แรงอะครับแต่คือว่าเราเราทนได้ครับเรากะว่าเหมือนแบบว่าเราโดนแล้วเราเราทำท่ายุบคือให้ให้เขามีมีช่องโหว่เปิดโอกาสให้เราได้ต่อยอะครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
โอ้เหมือนแผนขุดบ่อล่อปลาเลยทำนองนั้น
ใช่ครับ
อืมแล้วอย่างอย่างอย่างวันเนี้ยฮะอย่างวันเนี้ยที่เป็นเกมแบบน็อกยกแรกนี่มัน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 คิดมาเลยป่ะมันเป็นแผนเลยไหมหรือมันมีช่องอะไรครับ
อ่า มันคือตอนแรกอะผมก็ไม่กะว่าจะน็อกยกแรกครับเพราะว่าพอเปิดเกมมาปุ๊บพี่เขาเดินใส่เลยไงเดินใส่ก็คือมันถ้าเดินนะเดินมาเข้าทางผมแน่นอนเพราะว่าผมจะเลือกต่อยได้อะครับ
ก็คือเรารออยู่แล้วถ้าเกิดเขาเดินเข้ามานี่เรารอเสิร์ฟเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาถอยอะ
ถอยอันนี้ก็คือถ้าถ้าเขาถอยผมต้องเป็นตัวเดินอะตัวเดินทำอะแต่อันนี้เขาเดินก่อนไงเขาชิงเดินก่อนก็เลยได้โอกาสตรงนี้ไปอะครับ
แต่พูดถึงนี้นักมวยทุกคนเวลาต่อยเนี่ยก็หวังถึงแชมป์นะนะกุหลาบดำนะพูดถึงพูดถึงพูดถึงวันพรุ่งนี้หน่อยแฮกเกอร์ตี้กับโลโบเออโลโบเหมือนชื่อคุณที่คุณ
ใช่ครับ
อ่า
น็อกมาเมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับ
ชื่อเดียวกันเลย
เออเออ พูดถึงวิเคราะห์ถึงคู่มวยคู่นี้หน่อยเออ
อ่าคู่เนี้ยที่ที่ที่ผมดูดูเทปดูการชกของเขาอะครับคือคู่เนี้ยถ้าใครพลาดก็โดนแน่นอนครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะแฮกเกอร์ตี้หรือว่าโลโบครับถ้าพลาดมีโอกาสหลับหลับทั้งคู่ครับ
อือฮึอันนี้แบบพูดเป็นกลางนะมีฟันธงไหมจะฟันธงไหมว่าใครน่าจะชนะฟันธงไหม
อ่า เอียงเอียงไปทางแฮกเกอร์ตี้ครับเพราะว่าดูแล้วเขาจะสดกว่าครับ
โอ้แฮกเกอร์ตี้นะ อืม
สักครั้งในชีวิตถ้าหากว่าถ้ามีโอกาสได้เจอแฮกเกอร์ตี้อะเอามา
เต็มที่ครับ
ไม่เกี่ยงว่ากันเถอะ
ไม่เกี่ยงครับ
เออเอาสิ
อืมเกิดว่าพรุ่งนี้ไอ้ไอ้แฮกเกอร์ตี้บอกไอ้วันกุหลาบดำนี่โอเคนะ
ครับผม
ได้เลยครับ
ได้เลย
พร้อม
โอเคนะ
นะครับผม
พร้อมเสิร์ฟ
ไม่
แล้วร่างกายต้องการ
ไม่ กับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ
โอ้
อ่านะ
เออขอให้
ไม่
ครับผม
ร้องขอให้ร้อง
เคยขัด
ครับผม
นะไฟ
จัดให้ตลอด
ไฟนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนคลับของกุหลาบดำเนี่ยรอดูอยู่เยอะมากทั้งในเวทีแล้วก็ดูการถ่ายทอดสดอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็อยากขอบคุณครับอยากขอบคุณแฟนมวยนะครับทั้งหน้าจอและก็ในเวทีในวันนี้นะครับวันนี้ก็ในเวทีก็มาล้นหลามครับประมาณร้อยกว่าคนได้ครับมาเชียร์ผมก็ขอบคุณ
อ๋อ
เอฟ ซี แล้วก็แฟนมวยครับที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผม
ชั่วโมงนี้อะเสือใช้ไวที่สุดครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ใครใคร